สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวผัดกะเพรา 20 บาทเองนะคะ จากร้านนินะค่ะ นี่เป็นไง น่ากินใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็มารับประทานกันเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ กล่องละ 20 บาทเองนะ ให้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเทใส่ในถาดกันเลยนะคะ เทใส่ในถาดเลยนะคะ มา
เอาช้อนเคลียร์ที่เอา
เท เลย เอาอย่างนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ก็ถือว่ากินได้แล้ว เรามาลองชิมกันเลยค่ะ มากันเลย มันอาจจะมีรสชาติเผ็ด มีไข่ดาวด้วยนะคะ แถมไข่ดาวด้วย มาลองชิมกัน นี่นะคะคำใหญ่ๆคำโตๆ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กรอบนะคะ แค่20 บาทเองนะคะ ให้เยอะมาก เกือบจะเต็มถาดเลยนะคะ เพราะว่าใกล้บ้านเรามีโรงเรียนอิสลามนะคะ เด็กทุกคนก็คือมาลุมร้านนี้นะอยู่คนเดียวเลย เพราะว่ามีหลายอย่างเลยนะคะ มีบางทีก็มีผัดซีอิ๊ว มี พวกอะไรอย่างนี้นะคะ กับข้าวเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มากินกันต่อเลย นี่คำใหญ่ๆโตๆกันไปเลยจ้า เดี๋ยววันหลังถ้าทุกคนอยากให้เรากินอะไรบอกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะคะ ให้นินะทำให้ด้วย
20บาท
อร่อยมาก
20 บาทให้เยอะมากเลย
20 บาทให้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่เอาไข่ก็15 บาทนะคะ หน่อไม้ก็เยอะเยอะ ไก่ก็เยอะเยอะ20 บาทมาตามได้เลยจ้ะ
ขายทุกวันไหนคะ
ขายทุกวันเสาร์นะคะ
เอา
เพื่อนไปเลย แค่20 บาทจริงๆเหรอเนี่ย แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะ นี่นะ ขายมาตั้งแต่ ป๊าป๊าเราเกิดเลยนะคะ 30 ปี โอ้โห นานมาก ที่จริงเมื่อก่อน 10 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ของมันก็ขึ้นราคาเนาะเขาก็เลยขอขาย 20 นะคะ ที่จริงมีผัดซีอิ๊วผัดมาม่า แล้วก็ข้าวมันไก่หลายอย่างมากเลยนะคะ ก็คือ แค่20 บาทเหมือนกันนะคะ 20 ค่ะ 20 แล้วก็คือให้เยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่จริงอ่ะเมื่อก่อนอ่ะไม่มีไข่ดาวนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่มไข่ดาวเพราะว่ามัน20 บาทนะคะ ก็เลยขอเพิ่มไข่ดาวด้วย มันจะได้มีทุนนิดนึง น้ำนะคะ ไข่แดงเยิ้มนะคะ ทุกคนไข่แดงเยิ้มทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดู นี่แป๊บนึงนะ นี่ไข่ดาวเยอะมาก เยอะไหมคะ เยอะมาก มากินกันต่อเลย ไข่ดาวเยิ้มๆอร่อยมากเลยนะคะ ละลายในปากเลยค่ะ ไข่แดงคือเยอะมาก กินกับกะเพราคืออร่อยมาก นี่นะคะ ตุ้มตามไปนิดนึงนะคะวันนี้อร่อยเกินจนตุ้มตาม อร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าใครมาซื้อ คืออร่อยมาก อ่ะ ก็คืออร่อยจริงนะคะ ถ้าใครอยากซื้อมาซอย 5เลยนะคะ แล้วก็ขายทุกวันเสาร์นะคะ ถ้าเป็นข้าวแบบนี้ กับข้าวอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าไส้กรอกกับน้ำขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวไส้กรอกให้ดู โอเคนะ อร่อยมาก คือเด็กกินได้นะคะ ไม่เผ็ดขนาดนั้น เรียกว่าไม่เผ็ดเลยก็ได้ แต่ว่าเนี่ย ไม่เผ็ดเลยก็ไม่ได้ เพราะมันมีพริกสีแดงๆอยู่ ต้องเอาพริกออกก่อนไม่งั้นจะเผ็ดสดชื่นแน่ เผ็ดจนตาแตก กินดีกว่า ใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่ น้ำลายเยิ้มนะถ้าใครมาดูตอนกลางคืนนะคะ ใกล้หมดแล้ว หมดแล้วนะคะแค่20 บาทอิ่มมากเกือบจะจุกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากมากินซอย 5แล้วก็ ขายทุกวันเสาร์นะคะ ถึง 9 โมงถึง 11 โมงนะคะ มากินกันได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย